วันนี้จะพาย้อนกลับไป 47 ปีนะครับ ไปดูการจราจรถนนหนทางรถราต่างๆที่วิ่งอยู่ในกรุงเทพมหานคร ผ่านหนังเรื่องสยิวที่กำกับโดยนักเขียนชื่อดังฉายาบรรทัดละ 8 บาทในสมัยก่อนนู้นนะครับ พันตำรวจตรีประชา ภูตวิวัฒน์ เป็นหนังเกี่ยวกับการสืบสวนคดีฆาตกรรมนะครับหนังเรื่องนี้เข้าฉายเมื่อวันที่ 1 เดือนกรกฎาคม ปี 2521 ที่โรงหนังเพชรรามา แต่ว่าวันนี้เราจะไม่พูดถึงเนื้อหาของหนังนะครับ เราจะให้ดู ภาพที่หนังเข้าไปถ่าย ให้เห็น กรุงเทพในอดีตซึ่ง ถ้าชัดกว่านี้จะอ่านป้ายซอยออกนะครับ ว่าเป็นซอยอะไร แล้วจะได้บอกถูกนะครับว่า นี่คือย่านใดในกรุงเทพนะครับ ตัวละครที่เดินอยู่ในฉากนี้2คนนะครับ ก็คือพระเอกของเรื่องคุณสุเชาว์พงษ์วิไล กับนางเอกคือคุณนันทนาเงากระจ่างนะครับ เดินอยู่2คนในเรื่องนะครับ ก็มีหลายฉากนะครับที่หนังเขาออกมาถ่ายนอกสถานที่แบบนี้นะครับ นี่ครับรถเมล์ติดไฟแดงรถราต่างๆนะครับ ก็พยายามให้เป็นธรรมชาตินี่ไม่ได้เซตฉากขึ้นมานะครับ เรียกว่าเอากล้อง ไปตั้งอยู่บนเรียกว่าบนชั้น2ของอาคาร แล้วก็ ถ่ายลงไปบางทีก็มีซูมแบบนี้แหละครับ เข้าไป ไม่ได้ซ้อมคิวด้วยนะครับ คนเดินก็เดินตามปกติ เว้นแต่ว่า บางคนนั้นเห็นแล้วมีความรู้สึกสงสัยว่าคนนี้หน้าตาเหมือนดาราหนังนะ ก็เลยหยุดดูนี่คุณสมศักดิ์ชัยสงครามนั่งคุยกับ เจ้าของร้านขายของเก่านะครับ คุยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวคุณสุเชาซึ่งเป็นตำรวจในเรื่อง ก็จะเดิน ข้ามมาหา คุณสมศักดิ์นั้นออกไป หนังปี 2521 แล้วก็ บทประพันธ์ก็เป็นของผู้กำกับก็คือ พันตำรวจตรีประชาภูลวิวัฒน์ วิธีทำหนังทำให้เห็นว่ามีความสามารถนะครับ ใช้วิธีหลอกล่อคนดูนะครับ ให้สงสัยไปหมดเลยนะครับว่าใครกันแน่ที่ เป็นฆาตกรนะครับ แล้วมีมุกตลกของตำรวจคนนี้แหละครับ ที่อยู่ซ้ายมือขวามือ คุณท้วมทรนงครับ ไปยืนเฝ้า หน้าร้านขายหนังสือนี่แหละครับ แม้แต่คนใส่แว่นดำนี้คนดูก็ยังสงสัยนะครับ ว่าจะเป็นฆาตกรหรือเปล่า เพราะว่า ชอบให้ คนขับรถจอดรถแล้วก็ซื้อหนังสือ แล้วก็หยิบถูกปกที่ พอวันรุ่งขึ้นก็มีข่าวว่าคนในปกนี้แหละครับเสียชีวิต คนดูก็สงสัยนะครับว่า แต่แว่นดำนี่เรามั่งฆาตกร แต่ว่าฉากนี้ยังไม่เกี่ยวนะครับ ฉากนี้ตำรวจก็คือคุณท้วมทรนงนี่จะมาจับพวกที่ลักเล็กขโมยน้อยที่ร้านนี้แหละครับ เจ้าของร้านเนี่ยไม่รู้เรื่องครับมาแล้วครับสองขโมยเดินเข้ามา คอยดูวิธีการนะครับวิธีการขโมยนี่หยอดเงินตู้โทรศัพท์ก่อน1 บาทกลิ้ง พอหยอดปั๊บมือหยิบครับเห็นไหมครับหยิบ ใส่กระเป๋านะครับ ยังไม่ได้คุยหยิบอีกแล้วครับเห็นไหมครับตำรวจที่อยู่ฝั่งตรงข้ามน่ะเห็นแต่เจ้าของร้านไม่เห็นเพราะว่า เสามันบังนี่โทรศัพท์สมัยก่อนนะครับหยอดบาทหนึ่ง แล้วก็ทุบสักหน่อย <laughs> วิธีทุบอย่างนี้แหละครับเงินมันจะออกมาหยอดบาทนี่ได้เยอะเห็นไหมครับล้วงเอาไป เกินบาทนะครับแล้วก็มองดูเจ้าของร้านว่าเผลออย่าง พอเผลอแล้วนะครับเดี๋ยวแกล้งทำเอาเงินตก แบงค์10ครับสมัยก่อนแบงค์10เพื่อนนี้ก็คอยดูนะครับเอาหนังสือพิมพ์บังไว้ตำรวจที่อยู่ฝั่งตรงข้ามนู่นเห็นไหมครับใต้ต้นไม้ นี่ครับแกล้งเอาเงินออกมานับ แล้วก็ทำ พอเจ้าของร้านเผลอแกล้งทำแบงค์10ตกแบงค์หนึ่งเจ้าของร้านเห็น หวานหมูนี่ไงตังตก คนที่ถือหนังสือพิมพ์นี้พอเห็นเจ้าของลุกปั๊บหยิบเงินครับเอาไปเยอะกว่า10 บาทอีกใส่กระเป๋า เจ้าของร้านมาหยิบเงิน <laughs> หอม หวานหมูเสร็จเงินตก <laughs> จริงๆนั่นคือเอาไปหมดยิ่งกว่านี้ครับตำรวจคุณท้วมก็เดินเข้ามาเอาละครับความผิดสำเร็จแล้วเห็นชัดแล้ว สองคนที่ขโมยแต่เจ้าของร้านนี่ยังไม่รู้ <laughs> ดูมุกหนังของตำรวจกำกับเขามีมุกตลกแบบนี้ให้ดู เดินไปครับนี่ครับเดี๋ยวดูตำรวจ คุณท้วมก็ล็อกคอทันทีนี่จับได้โดยละม่อม <laughs> มาดูฉากนี้ครับ นี่สี่แยกไฟแดงอีกแล้วครับ คนขายของเดินมา แต่ก่อนขายตามสี่แยกเสียดายอ่านป้ายถนนไม่ออก นะครับรถเมล์ก็จอดซื้อของจากคนที่ เดินขายนะครับคุณนันทนา กับคุณสุชาวซื้อของเด็กแล้วก็ไปนะครับ แค่นี้แหละครับที่เขาถ่าย ก็ไม่รู้ว่าสื่ออะไรนะครับ แล้วก็ ตรงนี้แหละครับตรงที่ร้านนี่ มีคนให้ข่าวว่า มีคนมาซื้อของแล้วทำท่าแปลกๆนี่ครับคอยดูนะครับ ตรงนี้เป็นมีรถมาม่าโฟโมสมาด้วยนะครับ แผงขายหนังสือนี่แหละครับ มาซุ่มดู เพราะว่ามีคนที่มาซื้อหนังสือหน้าปก ดาราคนดัง มาซื้อแล้ววันรุ่งขึ้นดาราตายมาอีกแล้วครับ มาซุ่มดู <laughs> สมัยดูใหม่ๆนี่ใส่แว่นดำแล้วก็โจรในเรื่องนี้ก็ใส่แว่นดำด้วยนะครับแต่ตัวจะเล็กกว่านี้นิดหนึ่ง ทีนี้เอาเล่มคุณเปียทิพย์มั่ง ในเรื่องเปียทิพย์ก็เล่น แต่ว่า เปียทิพย์นี่ยิงคนร้ายนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ คนใส่แว่นนี่ไม่ใช่คนร้าย คนที่เป็นคนร้ายนั้นคาดไม่ถึงครับในหนังท่านต้องไปลองดูเองนะครับไม่แน่ใจว่า จะมีช่องอื่นลงไว้หรือเปล่านะครับเรื่องนี้ครับเรื่องสยิวก็ลองไปหามาดูแต่ว่าวันนี้เราพามาดูเพราะว่า หนังเรื่องนี้เขาถ่ายให้เห็นบรรยากาศของกรุงเทพ ร้านขายหนังสือสมัยก่อนก็เป็นแบบนี้จริงๆนะครับไม่ได้เซตฉากขึ้นมา นี่ครับ มาซื้อทุกวันสังเกตทุกวัน หยิบเปียทิพย์ไปแล้วหยิบใครอีก หยิบคุณวิชุตาเทียนโสพลไปอีก นะครับ ก็จะหมดเพียงเท่านี้แหละครับสำหรับ ปี 2521 ที่หนังถ่ายให้เห็น การจราจรถนนหนทางรถยนต์ต่างๆในกรุงเทพมหานคร